ค่ะ และหลังจากที่เราผ่านศาลาที่เก้า ชื่อศาลาตั้งวิริยเมธผู้แสวงบุญนะคะ และหลังศาลาที่เก้า เราเดินขึ้นมานิดนึงเราก็เจอถ้ำหลวงปู่เกตุนะคะ ที่นี่ค่ะ
อะไร
โอเคค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ เชิญค่ะ
เขาเดินขึ้นไปได้ไง
<laughs>